เอาละค่ะ นี่คือหนัง Avengers Endgame ภาคต่อของ Avengers Infinity War ที่ได้กล่าวต่อจากการที่ธานอสเปิดใช้งานถุงมือ Infinity แล้ว ทำให้คนได้สลายไปพร้อมกับสิ่งมีชีวิตถึงครึ่งจักรวาลกันเลยทีเดียว ทีม Avengers ที่ยังเหลือได้แก่ นาตาชา โรมานอฟ บรูซ แบนเนอร์ สตีฟ โรเจอร์ ร็อกเก็ต ทอร์ และเจมส์ โรส สมาชิกในทีมได้วางแผนขโมยมณีอินฟินิตี้คืนจากธานอส เพื่อใช้หินนั้นย้อนการกระทำของเขา ก็เลยเดินทางไปหาธานอส แต่ก็พบว่าธานอสได้ใช้พลังของมณีทำลายตัวเองเพื่อไม่ให้มีใครนำไปใช้ได้อีก ทอร์เลยใช้ขวานบั่นศีรษะของธานอสจนสิ้นชีวิตในที่สุด 5 ปีต่อมาชาวโลกยังตกอยู่ในความเศร้าโศกจากการสูญเสีย แต่ธรรมชาติของโลกก็อุดมสมบูรณ์ขึ้น ไม่มีสงคราม ไม่มีการขาดแคลน และไม่มีความขัดแย้ง เป็นไปดั่งสิ่งที่ธานอสคิด ในส่วนของสมาชิกทีมอเวนเจอร์ต่างใช้ชีวิตของตัวเองต่อไป แต่สิ่งที่จุดประกายก็คือ สกอตแลงได้ค้นพบจากการหลบหนีออกมาจากมิติควอนตัม คือแม้เวลาบนโลกจะผ่านไปถึง 5 ปี แต่ในมิติควอนตัมกลับผ่านไปแค่ 5 ชั่วโมงเท่านั้น เลยได้ตั้งสมมติฐานการใช้มิติควอนตัมในการเดินทางย้อนเวลา ไปเอามณีอินฟินิตี้จากช่วงเวลาต่างๆมานั่นเอง ต่อมาอเวนเจอร์ก็แยกกันเป็น 4 กลุ่มเพื่อทำภารกิจ หลังจากรวบรวมมณีอินฟินิตี้ครบแล้ว ทีมอเวนเจอร์ได้สร้างถุงมือจำลองขึ้น และให้แบนเนอร์เป็นผู้ปลุกพลังของมณีทั้งหมด เพื่อย้อนคืนสิ่งที่ธานอสทำลายไปให้กลับคืนมา ก็ถึงเวลาอเวนเจอร์รวมพลัง
Avengers! Assemble.
และระหว่างสู้กัน สตาร์คแย่งมณีทั้งหมดมาได้ในขณะตะลุมบอนกัน และใช้พลังของมณีทั้งหมดทำให้ธานอสและกองทัพสลายไป แต่ตนเองก็ต้องเสียชีวิตลงจากพลังงานมหาศาลที่มณีปล่อยออกมาเช่นกัน จบกันไปแล้วนะคะในส่วนของเนื้อเรื่องย่อ เราไปในส่วนถัดไปกันเลยค่ะ
ปรัชญาเกี่ยวกับ Avengers: Endgame จริยศาสตร์เชิงกรณียธรรม คือทฤษฎีจริยศาสตร์ที่อธิบายว่าการตัดสินความถูกต้องของการกระทำไม่ขึ้นอยู่กับผลของการกระทำ แต่ขึ้นอยู่กับลักษณะบางอย่างของตัวการกระทำเอง พูดง่ายๆคือหากเราเชื่อว่าสิ่งนั้นถูกต้องสิ่งนั้นก็จะถูกต้อง ซึ่งตรงกับฉากที่ธานอสมีความคิดจะฆ่าล้างบางสิ่งมีชีวิตครึ่งหนึ่งของจักรวาล เพราะเหตุการณ์อันเลวร้ายบนดาวบ้านเกิดของตัวเอง ทั้งผู้คนและดวงดาวที่ตนรักต้องแตกดับไป เขาจึงไม่อยากให้ผู้อื่นสูญเสียเหมือนดังตัวเขาอีกแล้ว เขาจึงตัดสินใจตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ฆ่าครึ่งเพื่อช่วยอีกครึ่ง ถึงแม้มันจะเป็นสิ่งที่โหดร้าย แต่เขาก็ยอมเสียสละเพื่ออนาคตที่ดีกว่า มันเป็นสิ่งที่ธานอสคิดว่าดีและถูกต้อง ทำให้ธานอสได้ตัดสินใจลงมือทำเช่นนั้นลงไป แนวคิดทางการเมืองของโซเครติส คือการอยู่ร่วมกันของมนุษย์กับรัฐ มนุษย์ไม่สามารถอยู่อย่างโดดเดี่ยวได้ ซึ่งรัฐเป็นสิ่งที่ดีและจำเป็น เพราะรัฐเป็นแหล่งที่คนสามารถพบกับชีวิตที่ดี และสามารถที่จะเรียนรู้คุณธรรมจากผู้คนในสังคมได้อีกด้วย ซึ่งตรงกับฉากที่เหล่าฮีโร่ต้องอยู่ร่วมกัน ทำงานร่วมกันเพื่อเอาชนะศัตรู ซึ่งหากแยกกันต่อสู้ก็คงไม่มีกำลังมากพอที่จะต่อสู้ได้ แต่เมื่ออยู่รวมกันและช่วยกันต่อสู้เพื่อชัยชนะ ก็สามารถต่อสู้ได้ ถึงแม้สุดท้ายแล้ว ธานอสจะดีดนิ้วแล้วก็มีคนและสิ่งมีชีวิตบางส่วนได้สูญดับและสลายหายไป แต่อย่างน้อยเหล่าฮีโร่ก็ได้ร่วมด้วยช่วยกัน
ปรัชญาและแนวคิดเกี่ยวกับความตาย There is nothing more certain than death and tax. เป็นคำพูดของนักคิดนักปรัชญาอย่างเบนจามิน แฟรงคลิน เคยได้กล่าวเอาไว้ว่า ซึ่งความตายเป็นสิ่งที่แน่นอนที่มนุษย์ต้องพบเจอไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ตรงกับฉากที่โทนี่ สตาร์คตายเนื่องจากพลังของมณีอินฟินิตี้ที่มีพลังมหาศาล ซึ่งการตายของโทนี่ สตาร์คนั้นเป็นการเสียสละเพื่อปกป้องจักรวาล ทำให้โทนี่ สตาร์คกลายเป็นวีรบุรุษที่ยอมเสียสละ ซึ่งการตายเพื่อภารกิจที่ยิ่งใหญ่นั้น เป็นเหมือนดังคำที่ว่าตัวตายแต่ชื่อยังอยู่ มาเคียวเวลเลียน นิโคโล มาเคียเวลลี คือนักปรัชญาที่มีชื่อเสียงเจ้าของแนวคิด เจ้าปกครอง ตามวลีที่ว่า The end justifies the means มีความหมายว่าวิธีการสามารถปรับเปลี่ยนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยวิธีการนั้นจำเป็นต้องยืดหยุ่น แต่ในบางครั้งการปฏิบัติอย่างที่ผิดศีลธรรมหรือไม่ได้ถูกต้อง ไม่ได้เป็นตัวตัดสิน แต่สิ่งที่สำคัญคือในท้ายที่สุดมันทำให้เรากลับไปสู่การบรรลุผลที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องได้หรือไม่ ดังตัวอย่างเช่นธานอสผู้เปี่ยมไปด้วยความหนักแน่น เหมือนในตอนท้ายที่เขาเห็นว่ากองกำลังของอีกฝ่ายได้เปรียบมากกว่า จึงออกคำสั่งให้ยานบินกวาดล้างโดยไม่สนว่ากองทัพของฝ่ายตนจะได้รับความเสียหายหรือไม่ เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดและไร้ซึ่งความกรุณา เพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่เขาต้องการ โดยไม่สนว่าใครจะเดือดร้อนจากการกระทำของตนหรือไม่